ได้กระเป๋าแก้วน้ำโรงพยาบาลเป็นแก้วนะคะไม่ใช่พลาสติก แล้วก็อันนี้เหมือนของจุฬาเลย มีบูธบริษัทยาบริษัทนมแล้วก็ของโรงพยาบาล ได้กระเป๋าผ้าเพิ่มแล้วก็ลูกบอลบีบมือ แล้วก็นมถั่วเหลือง
ก็ keyword สำคัญวันนี้นะครับก็คือกระดูกพรุนกระดูกบางรู้ก่อนป้องกันได้ลดความเสี่ยงนะครับผม
ค่ะก็ เนื่องจากกระดูกหักจากกระดูกพรุนเป็นภัยเงียบนะคะเพราะฉะนั้นการตรวจเนาะไม่จำเป็นต้องมีอาการถ้าเราประเมินเรามีความเสี่ยงเราอายุถึงแล้วเราควรไปตรวจเลยบอกลูกบอกหลานพาไปตรวจหน่อยหรือไปตรวจเองได้ไปตรวจเลย
ผมว่าการป้องกันการปรับพฤติกรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยดีกว่าที่จะต้องมาซ่อมแซมกันในเมื่อเกิดกระดูกหักแล้วนะครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนนะครับ จากพวกโรคกระดูกพรุนกระดูกบางก็คือต้องระวังเรื่องการหกล้มครับ
มีผลไม้อยู่ในแคปซูลแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นวุ้น
ค่ะ
ทาร์ตไข่
ทาร์ตไข่ค่ะ
น้ำน่าจะเป็นอะไรอะ อัญชันมะนาว
อัญชันมะนาวนะ
เดาเอา